สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์สิริออน เป็นอาจารย์ดูแลหลักสูตร IT ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ KMITL ค่ะ หลักสูตรของเรานะคะ โดดเด่นด้วยวิชาที่ออกแบบมาให้ทันสมัยและตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม เช่น AI Cyber Security และ Cloud Computing พร้อมกับวิชาทางด้านธุรกิจอย่างเช่น ERP และ Entrepreneurship เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาค่ะ ในปีที่ 2 นะคะ นักศึกษาก็จะเรียนเฉพาะทาง 3 สายนะคะ ได้แก่ 1 Software Development นะคะ เรียนการพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ 2 Information Technology Infrastructure นะคะ เรียนเครือข่ายและความปลอดภัยค่ะ 3 Multimedia for Interactive Media Web and Game Development นะคะ เรียนการออกแบบเกม การพัฒนาเกม และสื่อสร้างสรรค์อื่นๆ ค่ะ พร้อมทั้งกลุ่มวิชาทางเลือกโมดูลที่มีความหลากหลาย แล้วก็ทันสมัย ที่นักศึกษาสามารถเลือกเรียนได้ตามความถนัดและความสนใจของตนเองค่ะ ในทุกๆปีนะคะ นักศึกษาของเรานะคะ สามารถคว้ารางวัลจากการแข่งขันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากมายนะคะ เช่น หัวเว่ย ICT Competition นะคะ การแข่งขันการเขียนโปรแกรม Hackathon ต่างๆ เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นักศึกษาก็ยังมีโอกาสฝึกงานในบริษัทต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าพวกเราอยากเรียนเทคโนโลยีที่สามารถใช้งานได้จริง บรรยากาศอบอุ่น ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร IT ที่ KMITL กันนะคะ